ท่านบอกว่า จะพัฒนาชาติ ต้องเริ่มที่ประชาชน จะพัฒนาคนต้องเริ่มที่จิตใจ จะพัฒนาอะไรต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน บอกว่าสอนคนก่อนเกิด สร้างคนก่อนเกิดก็คือว่าหนึ่ง พ่อแม่คนแต่งงานใหม่ๆต้องรักษาศีลห้าให้ได้ รักษาศีลห้าให้ได้ คือถ้าเราศีลห้าให้ได้ปฏิบัติได้ทั้งทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงหรือว่าพ่อแม่นี่นะ ลูกเราเกิดมามันก็จะซึมซับเอาหลักธรรมะตัวนั้น เออเขาเรียกว่าสอนคนก่อนเกิด
กราบ นมัสการนะหลวงพ่ออาจารย์พระครู ธรรมธรวรวรเดชาที่เปิดโอกาสนะ ให้มีการสัมภาษณ์ กับช่องทาง luangpor sorn เป็นที่ไปที่มาของ จริงๆทางช่องก็ปรารภอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมจรก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วย ซึ่ง ทราบข่าวว่า หลวงพ่อวันนี้ก็มีโอกาสได้มาช่วยดูแลใน ฝ่ายต่างประเทศในเกี่ยวกับธรรมทูตดูแลของธรรมทูตด้วยใช่ไหมครับ วันนี้ก็กับ ขอความคิดเห็นต่างๆนะซึ่ง ทางช่องที่ทำอยู่ก็ ปรารภว่า จะทำเกี่ยวกับ การเผยแผ่พระพุทธศาสนา และก็เรื่องการการศึกษาอะไรต่างๆก็เท่าที่ทราบก็ได้มีการคอมเมนต์ก็มีอยู่ช่วงได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์หลวงตาบุญชื่นนะปัญญาวุฒโธ ที่วัดคลองหาดก็ เห็นว่า ถือว่าได้ผลดีมีคนติดตามก็ถือว่าเยอะ แล้วที่สำคัญก็คือสำคัญคือคอมเมนต์มีคอมเมนต์เข้ามาติดพันเลย บางทีก็ ก็เรียกด้อยค่า พระที่ที่ ไม่ค่อยได้ปฏิบัติเหมือนหลวงตาหรือว่าพระที่เรียนหรือบางคนก็ ไปใหญ่เลยด้อยค่าถึงอาจารย์พระครูอาจารย์อะไรก็ตามเนี่ย ซึ่งกลัวจะเป็นพวกบาปติดตัวของแก่ญาติโยมด้วยนะก็เลยวันนี้ถือโอกาส ให้หลวงพ่อหรือว่าอาจารย์พระครูได้ให้ข้อคิดสำหรับญาติโยมด้วยแล้วก็รวมทั้ง ให้ข้อคิดเนี่ยพระที่มีการศึกษาที่มาเรียนเรียนกันที่มหาจุฬาว่าให้ญาติโยมได้เข้าใจแก่นแท้จริงๆที่พระมาเรียน มีสาเหตุอะไรแล้วพระที่เป็นธรรมทูตทำไมต้องมีพระเป็นธรรมทูต แล้วทำไมที่ว่าพระจะต้องมีพระครูนะฮะวันนี้อยากให้อาจารย์พระครูช่วยช่วยให้ข้อคิดแก่ญาติโยมด้วยนะครับพอสังเขปนะครับนะกราบนิมนต์ครับ มจรตอนนี้ที่รับปริญญาที่มีการศึกษาเนี่ย มีทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ใช่ไหมครับ
ครับมีมีมี ทุกชั้นทุกนั่นเลยครับ
อ๋อ
ทุกคณะเลย
อ๋อ
พุทธศาสตร์
มีกี่คณะทั้งหมด
มีสี่คณะพุทธศาสตร์มีพุทธศาสตร์มี
อ๋อ
ครุศาสตร์ มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์
อ๋อครับ
อ่าแต่ละแต่ละแต่ละอ่าคณะนี้ก็ท่านก็จะมีวิชาของท่าน
อืม
แตกแขนงออกไปอีก
ครับ
มีมีวิชา
เห็นมองมีระดับอินเตอร์ด้วย
เขามี อินเตอร์อินเตอร์ก็คือระดับนานาชาติ
ครับครับ
ซึ่งภิกษุต่างประเทศก็มาเรียน
ครับ
มีทั่วโลกแล้วตอนนี้
ครับ
ก็มาเกือบจะทั่วโลก
เอออาจารย์อยากถามหน่อยเอ่ออยากถามเรื่องวัตถุประสงค์เรื่องอะไรนะปกติโดยทั่วๆไป ก็จะมีข้อคิดมีคำพูดจากญาติโยมบางคนบอก เอ่อเอ่อ ทำไมต้องเรียนอะไรรับปริญญงปริญญาทำไมต้องเรียนสมัยพุทธกาลไม่เห็นต้องเรียนเลยบวชแล้วต้องเข้าป่าปฏิบัติธรรม ก็ได้บรรลุกันเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมต้องรู้ต้องเรียนกันด้วยบางคนก็ไปเรียนทางลงทางโลกมาประกอบนี่ บางคนก็มีข้อคิดมาอย่างเงี้ยอาจารย์ลองให้ข้อคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันจำเป็นไหม นะครับ
เรื่องเรียนนี่มันเป็นเรื่องจำเป็นครับผม ในส่วนตัวผมนะ
ครับ
เป็นเรื่องจำเป็นมากผมนี่นะ ขอยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งผมจบป หก
ครับ
ผมจบป หกผมก็อยากเรียนเลยนะ
ครับ
อยากเห็นเพื่อนไปเรียนมัธยมอะไรเราก็อยากไป เออเราก็อยากไป เราก็ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน เราก็อยากเรียนก็เลยบวชเรียนชวนเพื่อนเรียน
ครับ
ชวนเพื่อนบวชบวชเป็นสามเณร
อ๋อ อ๋อต้องไปทำ
อ่าบวชเป็นสามเณรสองคน บวชพอบวชปั๊บ ก็ท่องเจ็ดตำนานเลยนะ
ครับ
เจ็ดตำนานนี่ท่องนวโกวาทประทานโทษเจ็ดตำนานนวโกวาทนี่แหละท่อง
ครับ
ท่องไม่ถึงเดือนจบนะ
ครับ
นวโกวาทนี่จบ
แนวหัวที่
อ๋อเป็นเณรเนี่ย พอเรียนเนี่ย เรียนปีแรกเรียนนักธรรมชั้นตรีนี่เรายังไม่รู้เรื่องนะ
ครับ
เรายังไม่เข้าใจพอเราเรียนไปเรื่อยๆเออเราได้ท่อง ได้ท่องหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวเนี่ยเออเราเริ่มรู้อะไรทีนี้
ครับ
มันเกรงกลัวอะไรกัน
ครับครับ
เราก็เริ่มเข้าใจว่าเออหิริคือความละอายแก่ใจเออคนเรามันต้องมีความละอายแก่ใจ
ครับ
อ่า โอตตัปปะความเกรงกลัวเกรงกลัวบาป เออแล้วก็เลยเข้าใจเข้าใจนักธรรมชั้นตรีนี่ยังพอ ก็ระดับหนึ่งว่ากันเถอะ
ครับ
เริ่มจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแล้ว
ครับ
เข้าใจแล้ว พอจบผ่านนักธรรมชั้นตรีได้เนี่ย เออ นักธรรมชั้นโทนักธรรมนักธรรมชั้นชั้นโท นักธรรมชั้นโท มันก็เริ่มมีธรรมะขึ้นมาแล้ว
ครับ
จากสองข้อสามข้อเนี่ย
ครับ
เอาแล้วเริ่มเข้าใจมากแล้วทีนี้ โอ้เราเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วโอ้เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ แล้วทำไมถึงเรียน มันต้องเรียนเพราะว่ามันต้องมีปริยัติใช่ไหมครับการเรียนเขาเรียกว่าปริยัติ เมื่อเรียนแล้วเข้าใจแล้ว เอ๊ะจะทำยังไงอะทีนี้ มันต้องปฏิบัติ
อ๋อ
อ่ามันต้องปฏิบัติสิลงออกปฏิปฏิบัติ อย่าง อ่าเราเป็นเด็กนี้ต้องเรียนเรียนไว้ก่อนล่ะ อย่างพระก็เรียกว่าต้องให้พรรษาห้านะครับ
ครับ
ถึงจะไปไหนมาได้ต้องเรียนจบในธรรมชั้นเอกนะ
ครับ อ๋อ
ผมตอนนั้นผมเรียน นักธรรมชั้นตรี ผมก็เรียนพระอภิธรรมไปด้วยนะ ครูบาอาจารย์ท่านให้เรียนอภิธรรม
อ๋อ ครับ
ผมเรียนจบนักธรรมชั้นเอกผมได้มัชฌิมตรีด้วย
อืม
เออพอจบถ้าถ้าสมมติว่าผมไม่หยุดนะ มัชฌิมตรี มัชฌิมโทมัชฌิมเอกมหาตรีมหา เป็นอภิธรรมบัณฑิตเลยนะที่นี่เขาก็มารับ
อ๋อ
อภิธรรมบัณฑิตสามารถเทียบเท่ากับปริญญาตรีนะ
อ๋อครับครับ
เขาไปเรียนที่วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์
ครับ ครับ
เทียบท่านปริญญาตรี
ซึ่งปกติยากนะฮะพี่ทำ <laughs> ยาก
เอ อเขาก็เรียนเหมือนกันเนี่ยผมก็เสียดายอยู่แต่ว่าผมพอผมเป็นสามเณรอายุสิบห้าสิบสี่สิบห้าปีผมก็ได้มัชฌิมตรีแล้ว
ครับ
ผมได้หยุดไว้
ครับ
อาจารย์เลยให้ไปเรียน ให้ไปเรียนบาลี
ครับ
ไปเรียนประโยคหนึ่งสอง ได้ประโยคสาม
ครับ
อ่าได้ประโยคสามนั่นเลยหนึ่งสองสามเลยต่อต่อเลยทีนี้
อืม
คือเข้าใจว่าเออมันต้องเรียนนะครับการเรียนมันสำคัญนะ ถ้าเรียนเสร็จแล้วนี่ปฏิเวทแต่ทีนี้ผลของมัน
ครับ
ผลเป็นยังไงผลก็คือทำให้เข้าใจ
ครับ
รู้แนวทางที่จะไปปฏิบัติ แล้วจะปฏิบัติแบบไหน พูดง่ายๆก็คือไม่ไม่โดนคนหลอก
ครับ
มันจริงไหมที่เราเรียนมาเออใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ ใช่
เราจะเราจะไป อย่างจะไปวัดอ่าคลองหาดเงี้ย
ครับ
มันต้องศึกษาเส้นทางก่อนนะ
ครับครับครับ
ถึงจะไม่โดนหลอก
ครับ
ถ้าเราถ้าเราไม่ศึกษาเส้นทางเขาชี้ไปไหนเอ้าเราก็ไปตามเขาชี้
เดี๋ยวก็ไป
เดี๋ยวก็ไป
เข้าเข้าป่าเข้าดงเอง
ตามเข้าป่าเข้าดงตามป่าตามเขาไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน มันต้องศึกษาก่อน พอศึกษาเข้าใจปริยัติอ่าปฏิบัติเออปฏิบัติก็คือ เป็นพระอะไรต้องปฏิบัตินะ
ครับ
อย่างเป็นพระนี่ก็ต้องมี อ่าอย่างจะนุ่งห่มสบงจีวรยังไงถึงจะเรียบร้อย
ครับ
เออเป็นพระก็เรียกว่าสมัยผมเรียนนะ ก็คือ นุ่งสบงก็คือครึ่งหน้าแข้ง
ครับ
ใช่ไหมครับจีวรก็เหมือนกันอ่ะ อ่า เราไม่เวิร์กผ้าอะไรต่างๆเป็นเป็นระเบียบวินัยของพระหมดเลยนะเขาเรียกว่าเรียนปริยัติก่อนสำคัญครับสำคัญจริงๆอ่ะ ก่อนที่เราจะไปเป็นอะไรก็แล้วแต่มันต้องสำคัญต้องเรียนก่อนนะครับ
อาจารย์แสดงแสดงว่าที่หมายถึงที่ที่คำถามเมื่อกี้ที่ผมถามว่า สมมุติอะตั้งแต่สมมุติอะตั้งแต่เป็นเณรถ้าบวชแล้วถ้าเกิดเข้าป่าปฏิบัติเลยอ่ะป่านนี้เผลอๆพระอาจารย์ก็คงจะหลุดจาก ผ้าเหลืองไปแล้วนะเด็กสู้ไม่ไหวใช่ไหม
อ่าช่วงนั้นผมเรียนบาลีประโยคหนึ่งสองผมไปอยู่วัดป่า
ครับ ครับอ๋อ
เออไปเรียนไปเรียนบาลีที่วัดป่า ตอนอยู่อยู่ในตัวเมืองไม่ใช่ตัวเมืองหรอกอยู่ในวัดเนี่ย ตอนนั้นก็มีสวดกุศลธรรมา
ครับ
มัน พระก็ไม่พอใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าการนิมนต์เณรไปด้วยนะผมก็ไปนั่งประจำเลยนะ
ครับ
สวดกุศลาบางทีไปงานศพเงี้ย ไปงานศพ พระศพก็นอนอยู่ยังไม่ได้ใส่โลงเลยนะ
ครับ
นิมนต์ไปฉันข้าวอย่างงี้
ครับ
<laughs> หลวงพ่อคิดว่ายังไง
ครับครับครับ
เออ เราก็ รู้สึกก็เบื่อแต่ว่าเราก็ เป็นประเพณีนะเราต้องปฏิบัติตามประเพณี
ครับ
ฉันข้าวไปด้วยแล้วก็สวดสวดเสร็จแล้วก็ฉันข้าวฉลองตามญาติโยมเขานิมนต์ ทีนี้พอได้ไปอยู่ป่าไปเรียนบาลี
อ๋อ
หลุดเลยหลวงพ่อ
ครับ
หลุดเลยโอ้สุขมีความสุขจริงๆอ่ะไม่ต้องไปสวดกุศลาไม่ต้องไปทำอะไรเรียนหนังสืออย่างเดียวอยู่ในป่า
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
ยิ่งผมมีกุฏิหลังน้อยๆด้วย
อ่า
โอ้ยผมมีความสุขมากเลยผมไม่อยากไปไหนเลย
อ๋อ
ผมก็เรียนจนได้ประโยคสามทีนี้ก็จำเป็นต้องกลับวัด ต้องกลับมาวัด
อ๋อ
กลับมาวัดก็ไปเรียน ประโยคสี่ประโยคห้านี่ตอนมาอยู่กรุงเทพนะ
ครับอ๋อ
อ่าเรียนประโยคสี่ประโยคห้าก็เรียน ต่อปริญญาตรีเลยทีนี้ได้ประโยคห้าเนี่ยสมัยเขาเขาเอาประโยคห้า
อ๋อ ครับ
ปริญญาปริญญาธรรมห้าประโยค
ครับครับ
ตอนนั้นนะ
อืม
เรียนสี่ผมก็เรียนไปด้วยนะเรียนเรียนเขาเรียกว่า อ่าเรียนปริยัติฝ่ายสามัญน่ะ
ครับ
ได้ได้มสี่ด้วย
อ๋อครับครับสาธุสาธุครับ
ได้มสี่ด้วย ได้ได้ประโยคสี่ด้วย
ครับ
อ๋อได้ประโยคห้าด้วย
ครับครับครับ
<laughs> ประโยคสี่ได้แล้วทีนี้ไปเรียนมสามได้ประโยคห้าด้วย
ครับ
โชคดี
ครับ
ขึ้นขึ้นปีหนึ่งเลยของมหาจุฬา
ครับ ครับ
อ่า ปีหนึ่งของมหาจุฬาเลย ได้เรียนมาเลยครับผม
ครับ
จบ จบปีสี่ เรียนของมหาจุฬานี่เรียนปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่แต่ละปีต้องเข้าป่านะ
ครับ
ครูบาอาจารย์ของมหาจุฬานี่ท่านให้เข้าป่าไปปฏิบัติธรรมด้วยนะ
อ๋อ
อ๋อแต่ละปีนี่
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเอ่อจะสักแต่ว่าเรียนอย่างเดียว
ไม่ต
อ๋อ
้ องต้องเข้าป่า
ปฏิบัติไปด้วย
ครับต้องผมนี่ต้องเข้าป่าเลยนะ
อืม
ยิ่งผมชอบอยู่แล้วเนี่ย ปีหนึ่ง พอพอสิ้นเทอมใกล้สิ้นเทอมเลยจากธันวานี่ก็เข้าป่ากันแล้ว
อ๋อ
ไปอยู่สิบวันเลยนะ
อ๋อ
อ่าอย่างผมไม่ไปอยู่ป่าเลยนะ
ก็ก็
ปีหนึ่งอยู่นี่
ก็ปฏิปฏิบัติพวกวิปัสสนากรรมฐานอะไรเหมือนกันอ๋อ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละครูบาอาจารย์ก็ไปไปดูแลเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันเนี่ย
ครับ
อ่าของพุทธของผมนี่เอาของพุทธศาสตร์
อ๋อครับ
อ่าผมเอาพุทธศาสตร์ ผมก็ไปอยู่เต็มป่าเนี่ยผมก็มีกลดนะถือกลดไปด้วย
ครับ ครับครับ
มีกลดมีบาตรมีอาสนะ ก็ของใช้จำเป็นของพระ
ครับครับ
แล้วก็ไปอยู่ในป่า สิบวันนะหลวงพ่อนะ
ครับครับ
สิบวันเนี่ยโอ้โหมันซาบซึ้งมากเลยอยู่ในป่าที่ดูเราเคยอยู่ป่าแล้ว
ครับ
ไปอยู่ในป่าจนถึงปีสี่นะครับ
ครับ
ปีสองก็ไปอยู่ป่าปีสามก็ไปอยู่ป่า
อ๋อทุกปีทุกปี
และปีที่สี่ก็ไปอยู่ป่าทุกปีทุกปีครับ
ทุกปี อ๋อ
มีไปผมจบอ่าผมได้ปริญญาโทนี่ผมไปเรียนที่เดลี
อ๋อ
อ่าที่อินเดีย
อ๋ออาจารย์จบปริญญาโท
ครับ
เออ
ทีนี้ ผมตั้งใจว่าผมจบปริญญาโทไอปริญญาตรีแล้วผมจะไปอินเดียผมไม่เคยไปผมอยากไปเรียน ผมตั้งใจผมผมก็เก็บหอมรอมริบนะ
ครับครับครับ
<laughs> ตั้งแต่เป็นเณรนะตั้งเป็นพระผมก็เก็บไว้ เก็บตังค์ได้ พอดีเลย
เลยฮะ
ได้ไปอินเดีย
โอ
ไปที่เดลีนะเมืองหลวงเนี่ย
้ ถือว่าเป็นบุญด้วย
อ่าเดลีเอ่อนิวเดลีที่เรียนเรียนเดลีที่เมืองหลวงเงินนิวเดลี
อ๋อครับ
ไปอยู่ที่นั่นสองปีจบปริญญาโท สองปีกว่านะ
อ๋อ ครับ
จบปริญญาโทกลับมา กลับมาปีสี่สองสี่สามสี่สาม
อืม
จบกลับมาก็ โชคดีเหมือนกันน่ะ
ครับ
ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาวัดเดียวกันน่ะ อ่าท่านนี่ตอนท่านทำงานอยู่ที่มหาจุฬา
พระอาจารย์อยู่วัดไหนเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเดี๋ยว
อยู่ อ๋อตอนนั้นตอนนั้นผมตอนที่ผมยังอยู่ปริญญาตรีปริญญาโทน่ะผมอยู่วัดอรุณราชวราราม
อ๋อวัดอรุณ
ผมบวชอยู่วัดอรุณ
ครับ
วัดอรุณราชวรารามหลวงพ่อผม
แล้วปัจจุบันเนี่ย
หลวงพ่อผมเป็นเจ้าวาด
อ๋อ
พระธรรมสิริชัย
อ๋อเลยฮะอ๋อ
ครับเป็นเจ้าวาดท่านก็บวชให้ผมผมบวชเป็นบวชเป็นพระ
อ๋อ ครับ
บวชเป็นพระอ่าพอผมมาอยู่กรุงเทพปีสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ครับ อืม
อยู่หนึ่งปีพอสองพันห้าร้อยสามสิบผมก็บวชพระหลวงพ่อก็หาเจ้าภาพให้หลวงพ่อธรรมสิริชัยพระธรรมสิริชัยเป็นเจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม
อ๋อ อ๋อ โอ้สาธุสาธุสาธุ
ครับ อ่านั่นแหละ
แล้วแล้วปัจจุบันจำอยู่ที่ไหน
หลวงพ่อหลวงพ่อพระธรรมสิริชัยท่านเป็นเป็นเชื้อชาติมอญด้วย
อ๋อใช่ใช่
มอญปทุมธานี
ใช่ใช่
แล้วผมก็อยู่กับท่านน่ะอยู่ตั้งหลายปีนะ ปีสี่สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถือโอกาส ครูบาอาจารย์ท่านอยู่วัดอรุณด้วยกันท่านก็ให้ไปช่วย ทำงานอยู่ที่สำนักงานอธิการบดีไปช่วยหลวงพ่อพรหมดิต
อ๋อ อ๋อ
เลยไปอยู่หน้าห้องท่าน
อ๋อ
อ่าอยู่หน้าห้องท่านก็ช่วยงานเลขากับครูบาอาจารย์รูปอื่นน่ะ อ่ากับครูบาอาจารย์ที่อยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
ก็ได้ทำงานตลอดมาตั้งแต่ปีสี่สาม จนปีปีห้าหนึ่ง ปีห้าหนึ่งผมก็อยากเรียนที่จริงอยากเรียนตั้งนานแล้วแหละ อันที่จริงผมกลับมาจากต่างประเทศนี่ผมเอากระเป๋าเปล่ามาใบเดียวนะ
ครับ
กะว่าจะขนอาหารกลับไปเดลีอีก
ครับ
ไปเรียนต่อปริญญาเอก
ครับ
แต่มันไม่มีเงินน่ะไม่รู้จะไปขอใคร ไปขอทุนที่ไหนก็ไม่ได้ก็เลย เราก็ไม่เข้าถูกทางนะ
ครับ
เเราไม่ค่อย ไม่เป็นดังนี้
ครับ
ผมก็เลยหยุดก่อนหยุดก็เลยมาช่วยงานมหาจุฬาก่อนสมัยนั้นยังอยู่วัดมหาธาตุอยู่ยังไม่ออกมานี่นะ
อ๋อ ครับ
ก็เรียน อ่าทำงานไปก่อนทีนี้พอปีห้าหนึ่งห้าสอง หลวงพ่ออุปชาท่านมรณภาพ
อืม
เผาท่านได้ฌาปนกิจ ศพท่านปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับ
พองานฌาปนกิจศพหลวงพ่อ อุปชาเสร็จ หลวงพ่อพระพรหมดิต ก็เลยเมตตาให้ไปช่วยงานที่วัดประยูร
อ๋อ
เออท่านก็เลยให้ผมไปช่วยงานไปอยู่กับท่านเลยนะ
อ๋อ
ตอนแรกผมก็บอกว่าหลวงพ่อผมมาช่วยงานพระศาสนาไม่ได้ ย้ายวัดสุทธิมาเลย
เลย อ๋อ
ย้ายไปสุทธิมาเลยว่ากันนะ
ก็ก็อยู่จนถึงปัจจุบันนี้แหละครับอ๋อ
ครับ ผมก็เลยไปอยู่กับหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิต
สาธุสาธุ
เออผมก็เลยไปช่วยงานท่านจนปัจจุบันเนี่ยนะ ก็ยังช่วยงานท่านอยู่
อ๋อ
ตอนนี้ก็อยู่วัดประยูรกับท่านเนี่ยอยู่กับท่านเนี่ย
เนี่ยอยู่กับบัณฑิตก็เลยได้เป็นบัณฑิตด้วย <laughs> ครับสาธุ
ครับ <laughs> ผมก็เลย เรียนจบปริญญาเรียนปริญญาตั้งแต่ปีห้าห้าสองนะ
ครับ
ห้าหนึ่งเริ่มแล้วห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม สามสี่ปีห้าปีจบจบด็อกเตอร์เดี๋ยวนี้จบ้ด็อกเตอร์แล้ว
โอ อ๋อด็อกเตอร์โอ้สาธุอาจารย์พระครูด็อกเตอร์เนี่ย
อ่าเป็นด็อกเตอร์ เป็นด็อกเตอร์แล้ว
นั่นน่ะ
เป็นด็อกเตอร์ว่า รับปริญญาปริญญาบัตร พุทธศาสตร์บัณฑิต ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ สองห้าสิบเจ็ด
อ๋อห้าสิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อ่า
รับเรียบร้อยแล้วก็
โอ้เป็นด็อกเตอร์มา
มาช่วยงานอีกนะ รับด็อกเตอร์รับปริญญาใช่ว่าจะได้เป็นอาจารย์ง่ายๆนะ
ครับ
ตำแหน่งอาจารย์นะ
ครับ
ก็ต้องรอนานรอตั้งนาน เพิ่งได้บรรจุเป็นอาจารย์ เป็นตำแหน่งอาจารย์น่ะ ของ ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬานี่นะ
ครับ
ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี่ปีสองพันห้าร้อย หกสิบ
อ๋อ
เป็นมาสามปีแล้ว
อ๋อเป็นอาจารย์ประจำแล้ว
ครับผม ครับ
ครับโอ้สาธุสาธุ
เออเป็นอาจารย์ประจำนะตอนนี้เป็นอาจารย์แล้วก็เลยมันเป็นอาจารย์ประจำที่วิทยาลัยพระธรรมทูต
เออ เอออาจารย์เห็นอาจารย์ไปดูแลทางโน้นด้วย มันมันเป็นยังไงมัน เรียนเสร็จไปทางธรรมทูตแล้วมันเป็นยังไงการ
ก็เป็นอาจารย์พระธรรมพระธรรมทูตนี้ก็ดูแลด้านการอบรมพระธรรมทูตที่มาพระที่มาอบรม หลักสูตรพระธรรมทูตสายต่างประเทศ หลักสูตรสามเดือน
ความหมายพระธรรมทูตก็คือก็คือเผยแผ่ใช่ไหมครับ
พระธรรมทูตก็มีหน้าที่เผยแผ่ธรรมะของพระพุทธศาสนาธรรมะของพระพุทธเจ้า
อ๋อที่ไปฝ่ายต่างประเทศก็แสดงว่าไปเผยแผ่ออกนอกประเทศด้วยใช่ไหม
มีหน้าที่ คือรองอธิการบดีนี่ชื่อว่า พระโสพลวชิราภรณ์ชื่อเดิมท่านว่าสวัยโชติโก
ครับ
นี่นี่ท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ
อ๋อครับครับ
ท่านดูแลเกี่ยวกับพระธรรมทูตนี่ อ่าแล้วก็มีผอ.อยู่ ทีนี้ก็มาช่วยงานท่านเนี่ยท่านก็ดูแลเกี่ยวกับต่างประเทศภายประเทศก็คือพระธรรมทูตมีหน้าที่ ที่ผมดูแลนี่เป็นพระธรรมทูตเกี่ยวกับสายต่างประเทศ
ครับ
นี่แหละพอจบแล้วก็ต้องส่งไปต่างประเทศหมดเลย
อืม
ต้องให้ไปเผยแผ่พระศาสนาที่ต่างประเทศ
อืม
ที่ไม่ไปก็มี คือเราคัดเอาปีหนึ่งปีหนึ่งจะมาสมัครประมาณสักร้อยห้าสิบกว่า
อืม
แต่เราคัดเอาเหลือประมาณสัก ร้อยสิบร้อยยี่สิบ ประมาณนี้
อืม
ครับผมอย่างน้อยก็ประมาณร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดนี่ครับ อย่างปีนี้ก็เหลือร้อยสิบเอ็ดที่คัดไว้
แสดงว่าพระแต่ที่มาเรียนเรียนกันจะเป็นนิสิตเป็นฆราวาสหรืออะไรโดยเฉพาะบรรพชิตที่มาเรียน พอเรียนเสร็จก็ไม่ได้ว่าเอ่อได้ยศตำแหน่งแล้วก็นิ่งเฉย หน้าที่ก็คือเผยแผ่ต่อ
หน้าที่มันเป็นสำคัญเลยนะเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์เลยนะสำคัญมากเลยครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจบแล้วก็ สิกขาลาเพศ ลาสิกขาลาเพศไปทำธุระตัวเอง
อ๋อ
<laughs> เอาส่วนประโยชน์ส่วนตนไม่ใช่นะ
ครับ
อันนั้นก็แล้วแต่นะแต่แต่ผมไม่เอางั้น
ครับ
ผมต้องศึกษาศึกษาแล้วต้องปฏิบัติต้อง ต้องใช้ผลในทางที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ช่วยช่วยพระพุทธศาสนา
ต้องช่วยครับ
อืม
เราจบมาเรียนทางพุทธศาสนาแล้วเราก็ต้องช่วยเผยแผ่
โอ้สาธุ
เผยแผ่พุทธศาสนา ยังไงก็แล้วแต่ต้องต้องตอบแทนบุญคุณของพุทธศาสนาให้ก่อน
ครับ
ต้องเอาให้ได้ก่อนครับ เพราะว่า เราเนี่ยประเทศไทยเรานี่พุทธศาสนาเยอะ
ครับ
เยอะมากกว่า
ครับ
แล้วก็ บัณฑิตต่างๆคนที่คนที่ส่วนมากเนี่ยเป็นชาวพุทธ แล้วก็จากที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นบ้านนอกคอกนานี่ก็วัดวาอารามเต็มทุกหมู่บ้านจะมีวัด
อืม
มันเป็นมันเป็นประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม
ครับ
สอนให้เราดี เออไปไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจนเขาเรียกว่าสยามเมืองยิ้ม
ครับครับ
พุทธศาสนาสอนให้โดยเฉพาะผู้หญิงนี่ก็สอนให้เรียบร้อยใช่ไหมนุ่งผ้าถุง อ่านุ่งผ้าถุง อ่าเรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยจะกราบจะอะไรมุ พุทธศาสนาสอนหมดเลยครับ
ครับครับ
ประเพณีของชาวไทยนี่พุทธศาสนาพระพุทธศาสนาสอนให้เรา ไว้ทั้งหมดแล้ว
อืม
เรามีหน้าที่ก็คือรักษา
ครับ
ช่วยกันสืบสานและรักษาไว้ให้ตลอดรอดฝั่ง
อาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์ให้ข้อคิดสุดท้ายเพราะว่าได้ยินเสียงระฆังเพลแล้ว
อืม ครับครับครับ
อาจารย์ฝากข้อคิดสุดท้ายว่า พระเนี่ยบรรพพระที่บวชเข้ามาเนี่ย เอ่อที่สำคัญเนี่ย จำเป็นที่จะต้อง จะต้องศึกษาเล่าเรียน หรือจำเป็นที่ระหว่างที่บวชเข้ามาแล้วเข้าป่าปฏิบัติเลยเนี่ย เนี่ยมันมันสมควรหรือไม่สมควรมันแตกต่างกันยังไงเอาสั้นๆนะครับ เนี่ย
ตามความคิดของผมนะ
ครับ
บวชเข้ามา ต้องเรียนก่อนครับเรียนเป็นนวกาภูมิก่อน เรียนนวกาภูมิเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรียนศึกษาและทำชั้นตรีโทเอกให้จบก่อน
ครับ
แล้วก็ให้อายุพรรษาได้ถึงห้าก่อนครับผม
อ๋อค่อยค่อยจะออกปฏิบัติ
ก่อนที่จะไป ก่อนที่จะไปที่อื่นก่อนที่จะไปเดินธุดงค์ก็ดีไปไปเป็นตั้งตัวเป็นครูบาอาจารย์ก็ดี
อ๋อ
ต้องเรียนรู้ก่อนครับผม
ครับ
อย่างถ้ามากกว่านั้นก็คือเรียนจบปริญญาตรีโทเอกให้ได้ก่อน
ครับ
ยิ่งดีเลยครับ ได้ปริญญาได้บาลีประโยคหนึ่งสองประโยคสามสี่ห้าหก จนถึงเก้าเลยยิ่งดีครับผม
ครับ
ยิ่งดีมากๆเลย คือ ขออ้างเอาคำคำคมหรือสุภาษิตของพระพรหมดิตท่านพูดไว้
ครับ
ท่านบอกว่า จะพัฒนาชาติ ต้องเริ่มที่ประชาชน
ครับ
จะพัฒนาคนต้องเริ่มที่จิตใจ
อืม
จะพัฒนาอะไรต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน
อ๋ โอ
ท่านพูดอย่างนี้นะ
้สาธุถูกต้องถูกต้องเลย
เออต้องพูดอย่างนี้นะ
ถูกต้องเลย
เออเราจะไปเป็นใหญ่เป็นโตเราจะไปเป็นครูบาอาจารย์เราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ต้องดูตัวเองตัวเราก่อนว่าเรา
ถ้าเราดีคนอื่นคิดว่าขอให้เราดีมันก็ดีหมดแหละครับ
เออมันดีหรือยัง ดีหรือยัง
ครับ
เออเราสมภูมิหรือยัง
สา สาธุสาธุ
เราต้องสอนตัวเองก่อนว่างั้นเถอะ
ครับ
สอนตัวเองก่อนให้ได้ก่อน เออไม่ใช่ว่าตัวเองไม่เรียบร้อยแล้วไปบอกคนอื่นเรียบร้อย
ครับสาธุ ก็แสดงว่าตอนนี้
เออครับผม
พระที่มาเรียนจริงๆอ่ะก็ไม่ใช่ว่าก้มหน้าก้มตามาเรียนแต่ทางโลก
ครับผม
ทางนี้ก็คือมันเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นแหละ
โอ้ยเป็นธรรมะของพระเจ้า
ที่มา ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับผม
อ๋อ
พระเจ้าให้มาไม่ดีแล้ว
ครับครับ
แม้แต่เรื่องการเกษตรเรื่องการทำมาหากินของญาติโยมนี่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านยังเอามาใช้เลยนี่เป็นเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ครับ
เป็นเกษตร
ไม่ที่วิชาเนี่ย
พุทธเกษตรเอออย่างเงี้ย
ครับ เนี่ยอาจารย์เดี๋ยวนะวิชาที่เรียนเนี่ย ทั้งหมดทั้งสี่วิชาเนี่ยมันก็เกี่ยวโยงกับพระพุทธศาสนาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับทั้งสี่วิชาอ๋อ
มีทั้งหมดเลยครับ อ๋อทั้งพุทธศาสตร์ครุศาสตร์ มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เกี่ยวกับพุทธเลยครับ
อ๋อ
เขามีการวิชาการจัดการเชิงพุทธหมดเลยนะเขาจะมีเกี่ยวกับพุทธหมดเลยไม่ว่าเราจะเรียนอะไรก็แล้วแต่มันจะเข้าพุทธหมดเลย
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือว่า
อ๋อ
เราเรียนสายพุทธเนี่ย มันจะเข้าทุกสังคมเลย
อ๋อ
ไปที่ไหนเขาก็รับ
อ๋อ
เขารับหมดเลยครับ
ครับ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 
ไม่ใช่ว่าเขาไม่รับนะถ้าจบจากมหาจุฬา
เออ
โอ้ยเขายิ้มเลย
ครับครับ
จบจากมหาจุฬาจบเป็นพุทธศาสตร์บัณฑิตมา อ่าจบ เคยบวชเรียนมาง่ายๆเถอะ
ครับครับ
เคยบวชเรียนหรือยัง
ครับครับครับอ่า
เขาจะถามเลยนะ ท่านเคยบวชเรียนหรือยัง
อ่า ครับครับ
อย่างนี้เลย
ครับ
ถ้าเคยบวชเรียนแล้วโอ้โหเขารับเลยแหละอืมเขาไว้ใจ
เอาเอาขอเขาคิด
ครับผม
ท่านสุดท้ายนะสั้นๆสุดท้ายนะเขาคิดไว้ให้กับญาติโยมหน่อย
ครับ ญาติโยมก็ก็ขอให้ข้อคิดว่าการจะมีครอบครัวนะ คือต้องเราต้องศึกษาก่อน หนึ่งศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า ศึกษาและนำไปปฏิบัติ นำไปปฏิบัติ ผมเคย เคยศึกษาธรรมะเขาบอกว่าสอนคนก่อนเกิด สร้างคนก่อนเกิดก็คือว่าหนึ่ง พ่อแม่คนแต่งงานใหม่ๆต้องรักษาศีลห้าให้ได้ รักษาศีลห้าให้ได้ คือถ้าเราศีลห้าให้ได้ปฏิบัติได้ทั้งทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงหรือว่าพ่อแม่นี่นะ ลูกเราเกิดมามันก็จะซึมซับเอาหลักธรรมะตัวนั้น เออเขาเรียกว่าสอนคนก่อนเกิด เสร็จแล้วพอพอพอเรามีลูกมาเนี่ยเราก็สอนลูกเราต่อไปว่าให้ลูกประพฤติดีปฏิบัติชอบนะตามหลักศีลห้านะเบื้องต้นศีลห้าให้ได้ก่อน พอเรามีศีลห้าปั๊บเนี่ย อ่าเป็นเป็นพื้นฐานแล้วเป็นพื้นฐานแล้ว พอมีพื้นศีลห้าแล้วเนี่ยเอาสามารถที่จะส่งให้ลูกเรียนก่อน อย่างน้อยหนึ่งพรรษาจะดี จะดีสมัยก่อนนะสมัยนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่มีพื้นฐานปั๊บ มันก็จะมีข้ออ้าง ดังนั้นการบวชเรียนเป็นเรื่องที่ดีพ่อแม่ก่อนที่จะเป็นเป็นพ่อแม่ของลูก ต้องสอนตัวเองให้ได้ก่อนต้องรักษาศีลห้า ต้องสอนลูกก่อนเกิด เออก็คือรักษาศีลห้าให้ได้ก่อนพอลูกเราเรามีลูกเนี่ย ลูกเราก็จะซึมซับเอาศีลห้าหลักศีลห้าหลักคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามของพุทธศาสนาสืบต่อไปครับผม
ครับสาธุ ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์พระครูธรรมธรวรเดชาอย่างมากนะที่เสียสละให้
ครับผม
กับทางช่องมาได้สัมภาษณ์วันนี้นะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณหลวงพ่อที่ที่ให้โอกาสครับผมสาธุ
ครับครับครับ ครับครับครับ